โยเดบัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Evil Nun Rush นะฮะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแบบว่าคล้ายๆ Dead by Daylight เลยนะท่านผู้ชมนะ เป็นการแบบว่าอ่าหากุญแจนะฮะท่านผู้ชมนะหากุญแจเพื่อหลบหนีออกจากสถานที่นี้นะครับคนดูนะเออแต่ว่าเนี่ยความยากมันอยู่ตรงที่นะครับ มันจะมีผีแม่ชีนะครับคนดูนะนี่ผีแม่ชีนะ คอยตามล่าเรานะครับ ตามลายทางนะครับนี่เราเก็บกุญแจได้อันนึงแล้ว ก็ไปเก็บอันต่อไปนะครับก็คืออันที่สองแล้วเราสามารถที่จะออกจาก map ได้หรือว่าขึ้นลิฟต์ไปได้ต่อโอเคนะท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นเราก็ไปเอ่อเก็บของตามลายทางนะมันจะมีอ่า ability นะครับหรือว่า skill เนี่ยเห็นไหมด้านล่างขวามือนะให้เราได้ใช้นะครับเป็น skill วิ่งเร็ว แต่ว่าเราต้องดูโฆษณานะ <laughs> คนดูนะแม่งโฆษณาเยอะชิบหายนะครับนี่เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้มีผีแม่ชีอยู่นะคนดูนะนี่นี่คือประตูทางออกนะครับ แต่ว่าเราต้องหากุญแจให้ครบอ่าให้ครบสองอันก่อนนะครับ ถึงจะไปได้นะคนดูนะ เย้ยแม่งไดีนผีแม่ชีว่ะกูแงะก่อนเลยเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เมื่อกี้คนดู อันนี้เราต้องมาแงะทางนะครับ เพื่อให้ไปต่อได้เออเฮ้ยมาดิไล่มาสิเฮ้ยมันไล่แล้วคนดูมันไล่แล้วมาสิมาสิเฮ้ยเฮ้ยจะตายเพราะอย่างนี้เนี่ยคนดูมันโฆษณามันเยอะจังวะเกมมันดีนะครับ แต่โฆษณาเยอะไปหน่อยเย้ ไปดีกว่าหาทางออกนะนะคนดูนะ let's go let's go วู้ฮู้โอ้มันเยอะเยอะสักหน่อยเยอะเยอะสักหน่อยเงี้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 ยมันมองไม่เห็นว่าโอ้แม่งโคตรไก่เลยเล่นง่ายเกินคนดูเกมเด็กน้อยเล่นนะครับคนดูนะ เอออันจริงๆแล้วผู้ใหญ่ก็เล่นได้แหละแต่เมื่อกี้นี่กูมาโอเคนะฮะด่านต่อไปนะฮะคนดูนะเฮ้เฮ้บอยไป let's go ชั้นที่หกแล้วนะฮะ enter the floor นะฮะเราห้ามโดนตีเกินสามครั้งนะครับ ไม่งั้นเราจะ game over เลยทันทีนะครับ ต่อต่อหนึ่งชั้นนะ อันนี้มันก็จะขึ้นลิฟต์ไปเรื่อยๆนะครับ ห้องมันก็จะยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆตามความยากนะครับ มุมขวามือบนเนี่ยคือแบบชั้น ชั้นที่เราไปถึงแล้วนะครับคนดูนะเราเล่นถึงชั้นหกแล้วนะครับโคตรตึงกูบอกเลยนะครับน้องๆเจอกุงเจ <laughs> ได้กุงเจมาแล้วแต่ว่าผีแม่ชีมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่หรอกนะคนดูนะบอกก่อนเหมือนแบบเอาไก่มาเล่นน่ะคุณดูนะเฮ้บอยมาเดี๋ยวเราไล่เก็บของก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นอ่า item นะครับตามทางนะเราสามารถเอาไปซื้อของซื้อของได้นะครับคุณดูโคตรตึงกูบอกเลยอืมขอดูผีแม่ชีหน่อยดิมันไม่ตึงเลยว่ะขอเก็บของก่อนไปฮะคนดูโคตรตึงโคตรตึงมาเห็นว่าอ้าวคุณเจอผีแม่ชีโอ้แม่งเคยตกใจหมดเลยอะเมื่อกี้ตกใจจริงคนดูอย่าใส่หูฟังเล่นเนอะคนดูใส่หูฟังเล่นแม่งตื่นเต้นว่ะไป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 โอ้โหชั้นไหนวะเนี่ยชั้นไหนแล้ววะชั้นเจ็ดนะน่าต่อไปน่าจะชั้นเจ็ดนะครับคนดูโฆษณาต่อเอ้ยไม่โฆษณาวะคนดู <laughs> คนดูมาโฆษณา let's go let's go ชั้นเจ็ดนะชั้นเจ็ดนะโคตรตึง หากุญแจสักหกดอกได้ไหมสองดอกมันง่ายเกินไปไว้ให้เด็กน้อยเล่นนะคนดูนะ ไปไปไปคนดูโคตรตึงโคตรตึง ขยับ ของฮะคนดูนะ อืม <laughs> ว้าว มาสิมาสิ เฮ้ยมาสิ easy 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 ไปดีกว่าไปดีกว่า มันยินบนอะไรก็ไม่รู้คนดูมัน ไหวปะนะตรงนั้นอะ อ่ากุญแจหนึ่งดอกครับแล้วเราเดินผ่านมาได้ยังไงวะอ๋อเรามาจากห้องสีแดงนะคนดูลืมไป <laughs> ไปเข้า ชั้นแปดชั้นแปด <coughs> มาชั้นต่อไปครับชั้นต่อไป ก็ไม่ได้ตึงนี่คนดูนะนี่พี่อยู่ชั้นแปดแล้วนะครับ เอ๊ะก็พูดสวรรค์ชั้นแปดโยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดโยโย <laughs> ไม่ใช่อะไรสัตว์ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นรั้วนะครับเห็นไหมรั้วเมื่อกี้นี้นะนี่นี่ประตูรั้วนี่เราสามารถแงะมันได้นะครับคนดูนะ <laughs> ช่างแงะช่างแงะนะครับแงะได้นะครับตรงนั้นนะไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับโอ๊ย เหี้ยไฟดูดกู แงะได้แงะได้อ่ะอ่ะ แงะไม่ได้นี่ว่าตอนแรกยังแงะได้เลยอ๋อแงะได้แงะได้แงะละ เฮ้เฮ้ โอเคแงะมาแล้วนะฮะคนดูนะเหมือนเราเห็นกุญแจเออกุญแจเริ่มเพิ่มแล้วนะจากสองดอกกลายเป็นสามดอกแล้วนะครับคนดูนะ อืม เจอผีแม่ชีแล้วคนดู เจอผีแม่ชีเมื่อกี้นี้วะคนดู เอาหลบก่อน อ้อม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  มาเปิดแมปครับคนดู ทำไมมือกูเป็นสีนั้นวะคนดู เฮ้ยเราเจอกุญแจครบละมา เฮ้ ผมว่าโผล่ไปแม่งเจอชัวร์ ไม่เจอว่ะคนดูไม่เจอไม่เจอ ไปละกู <laughs> สามดอก let's go มัน easy เกินไม่ได้เจอไล่เลยว่ะคนดูนะ เออชั้นเก้าแล้วว่ะชั้นเก้าโคตรตึงโคตรตึง <laughs> มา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  nice bro ขอสักห้าดอกได้ไหมคุณ <laughs> มันน้อยเกินอ่ะ มันน้อยเกินนะพี่ไม่ไหวนะครับมันง่ายเกินไปนะไม่ได้ให้เด็กน้อยเล่นนะครับคนดูนะ สำหรับคนอย่างพี่เนี่ยมันต้องแบบสักห้าหกดอกนะ ไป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  ชิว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 ริมซาชิวชิวริมซา แกะงะ เงียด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 ไม่ใช่นะอันนั้นมันเงี้ยเงี้ย อ่านะฮะคนดูนะ เฮียบอกว่ามันยัดโฆษณามาเยอะเกิน <coughs> ไปว้า เกือบไปแล้ว น้องๆอยากโดนเห็นอยากเห็นพี่โดนทุบใช่ไหมอ่ะไว้ดู เฮ้ยมันไม่ทุบหรอวะ เฮ้ยเกมแม่งติดบั๊กว่ะ คนดูแม่ชีมันไม่ทุบเราว่ะโอ้กูชิวแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ผู้พัฒนาครับเกมติดบั๊กครับลูกพี่ <laughs> หัวหน้า มาแก้หน่อยเด้อ เฮ้ย บอทมันไม่ตีนะคนดูนะ ว่าแล้วทำไมมันมาไล่มันไม่ไล่ตั้งแต่ตอนแรก ปกติมันจะไล่เรานะครับ นี่มันเดินเฉยๆอ่ะ ดูดิจนเราจะออกแล้ว มึงจะไปอะกูด้วยหรือไง ฮะ <laughs> ดูดูหน้าเจ๊แกดิคนดู <laughs> มึงโคตรเท่นะเด้อแม่งไม่ตีเฉยว่ะ ไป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  เย้เฮ้บอย อ่าเดี๋ยวเราออกมาจาก map นะครับก็เก็บเหรียญออกมานะฮะแล้วก็ไปที่ main menu นะครับนี่นี่ก็จะเป็นหน้าตา interface มันนะสามารถมาที่ shop เราได้นะครับมาซื้อของนู่นนี่นั่นเข้าไปเล่นได้ไปเพิ่มได้นะคนดูนะเห็นไหมมันก็จะมีแบบว่าอ่า refill นะครับ grenade อะไรพวกเนี้ยอันนี้นะพวกนี้นะเราสามารถที่แบบเอาเข้าไปใช้ได้นะครับในการวิ่งหนีอ่าเจ้าตัว Evil Nun นะครับหรือว่าผีแม่ชีนะครับคนดูนะ เอ้เฮ้คนดูนะก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Evil Nun Rush นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าวิ่งหนีนะครับผีแม่ชีนะคนดูนะ <laughs> มันจะพูดว่าผีดีไหมว่าเมื่อกี้นี้มันไม่น่าใช่ผีนะมันน่าจะเป็นแบบว่าแม่ชีถือค้อนนะฮะคนดูนะ ช่วงแรกๆพี่โดนแบบทุบตีรุนแรงมากนะครับช่วงที่ฝึกเล่นนะคนดูแต่ตอนนี้ไม่ได้โดนทุบตีแล้วนะครับก็ฝากด้วยกันนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับวันนี้พี่โคกตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนบายจ้าวู้ฮู้